พระอัครมเหสีหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย จากตระกูลเว่ยเจีย พระมเหสีในจักรพรรดิเฉียนหลง แรกถวายตัวได้รับสถาปนาเป็นเว่ยกุ้ยเหริน หลิงผิน หลิงเฟย หลิงกุ้ยเฟย ตามลำดับ ในรัชศกเฉียนหลงปีที่ ยี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ประสูติองค์ชายยงเหยียน ห้าปีถัดมาจึงได้รับสถาปนาเป็นหวงกุ้ยเฟย สิ้นพระชนม์ในรัชศกเฉียนหลงปีที่ สี่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จนกระทั่งปีเฉียนหลงที่ หกสิบ ปีสุดท้ายของรัชกาล ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า องค์ชายยงเหยียน ได้รับแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท จักรพรรดิเฉียนหลง จึงสถาปนาย้อนหลังให้เป็นฮองเฮา เมื่อพระโอรสขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิเจียชิ่ง จึงถวายพระนามพระมารดา เป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวอี้ฉุนในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลง มีฮองเฮาสามพระองค์ พระองค์แรกจากไปก่อนวัยอันควร พระองค์ที่สองถูกปลด เนื่องจากพระสติคุ้มดีคุ้มร้าย ส่วนองค์ที่สามเคยเป็นนางกำนัลรับใช้ แต่กลับมีวาสนาได้เป็นถึงหวงกุ้ยเฟย สตรีที่มีอำนาจสูงสุดในวังหลัง ภายหลังสิ้นพระชนม์ยังได้รับการสถาปนาเป็นฮองเฮาฮองเฮาพระองค์ที่สามเป็นสตรีชาวฮั่น จากสกุลเว่ย บิดาเป็นองครักษ์กรมวัง ตำแหน่งขุนนางขั้นห้า สังกัดกองธงเหลืองขลิบ เกิดในปียงเจิ้งที่ห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เดิมพระนางเป็นเพียงนางกำนัลรับใช้ ในตำหนักของพระนางเซี่ยวเสียนฉุนฮองเฮา จากสกุลฟู่ฉา ฮองเฮาพระองค์แรกในจักรพรรดิเฉียนหลงในเวลานั้นฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉา ทรงพระประชวรบ่อย จักรพรรดิเฉียนหลง มักเสด็จมาเยี่ยมฮองเฮาที่ตำหนักฉางชุนอยู่เสมอ พระองค์เกิดพอพระทัยนางกำนัลแซ่เว่ย ที่ถวายการรับใช้ฮองเฮาในพระตำหนัก ฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉา เมื่อเห็นว่าพระสวามีชื่นชอบนางกำนัล และหวังจะให้ปรนนิบัติรับใช้จักรพรรดิเฉียนหลงแทนพระนาง จึงได้เกลี้ยกล่อมนางกำนัลแซ่เว่ย ให้ยอมตกลงเป็นพระสนมของจักรพรรดิเฉียนหลงจนนางกำนัลแซ่เว่ยใจอ่อน ยอมถวายตัวเป็นนางสนม ในปีเฉียนหลงที่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นางกำนัลแซ่เว่ย ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระสนมเว่ยกุ้ยเหริน ในปีเฉียนหลงที่สิบ ขึ้นปีที่สิบเอ็ด จักรพรรดิเฉียนหลงทรงแต่งตั้งเหล่าพระมเหสีและพระสนมเพื่อให้มีผู้รับหน้าที่ดูแลวังหลังในขณะที่ฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉากำลังพระประชวรโดยพระมเหสีเสียนเฟยจากสกุลนาล่าเผ่าอูลาได้รับเลื่อนเป็นพระมเหสีเอกเสียนกุ้ยเฟยพระมเหสีฉุนเฟยจากสกุลซูได้รับเลื่อนเป็นพระมเหสีฉุนกุ้ยเฟยพระชายาอีผินจากสกุลไป เป็นพระมเหสีอีเฟยส่วนพระสนมเว่ยกุ้ยเหรินจากสกุลเว่ยได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระชายาหลิงผิน คำว่าหลิงในภาษาจีนแปลว่าความหวังอันสดใส ส่วนในภาษาแมนจูพ้องเสียงกับคำว่าฉลาด หลังได้รับแต่งตั้งเป็นหลิงผินจักรพรรดิเฉียนหลงก็พระราชทานตำหนักเหยียนสี่กงให้เป็นที่ประทับ พระชายาหลิงผินนั้นมีนิสัยเรียบง่ายสุภาพเรียบร้อยแต่พระชาติกำเนิดไม่ได้สูงจึงไม่ค่อยเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าสนมชั้นสูงชาวแมนจูและมองโก พระนางใช้ชีวิตในวังอย่างเงียบๆหวังเพียงชีวิตที่สงบสุขเท่านั้น ในปีเฉียนหลงที่สิบสามเดือนหนึ่งตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉาเสด็จสวรรคตขณะพระชนมพรรษาสามสิบหกพรรษาความโศกเศร้าของจักรพรรดิเฉียนหลงที่ต้องสูญเสียฮองเฮาสตรีผู้เป็นที่รักทำให้พระองค์ไม่สนพระทัยที่เหล่าขุนนางพยายามกดดันให้แต่งตั้งฮองเฮาพระองค์ใหม่กระทั่งในปีเฉียนหลงที่สิบสี่เดือนสี่ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจักรพรรดิเฉียนหลงทรงปรับเปลี่ยนตำแหน่งในวังหลังใหม่โดยแต่งตั้งพระมเหสีเอกเสียนกุ้ยเฟยจากสกุลนาล่าเผ่าอูลาเป็นพระอัครมเหสีเสียนหวงกุ้ยเฟยพระมเหสีเจียเฟยจากสกุลจินเป็นพระมเหสีเอกเจียกุ้ยเฟยพระชายาหลิงผินจากสกุลเว่ยเป็นพระมเหสีหลิงเฟยพระชายาซูผินจากสกุลนาล่าเผ่าเย่เฮอเป็นพระมเหสีซูเฟยพระสนมเฉินกุ้ยเหรินจากสกุลเฉินเป็นพระชายาหวานผิน หลังจากปรับตำแหน่งวังหลังจักรพรรดิเฉียนหลงก็ยกให้พระอัครมเหสีเสียนหวงกุ้ยเฟยทำหน้าที่ดูแลวังหลังแทนฮองเฮาที่สวรรคตโดยมีพระมเหสีฉุนกุ้ยเฟยและพระมเหสีเจียกุ้ยเฟยคอยช่วยเหลือดูแลวังหลังส่วนที่ยังไม่แต่งตั้งฮองเฮาพระองค์ใหม่ทรงอ้างว่าเสียพระทัยที่ต้องสูญเสียฮองเฮาที่จากไป จึงยังไม่อยากแต่งตั้งใครขึ้นมาแทนที่ในเวลานี้พระนางเสียนหวงกุ้ยเฟยทำหน้าที่ดูแลวังหลังได้อย่างดีโดยไม่มีขาดตกบกพร่องในปีเฉียนหลงที่สิบห้าเดือนแปดจักรพรรดิเฉียนหลงก็สถาปนาพระนางเสียนหวงกุ้ยเฟยจากสกุลนาล่าเผ่าอูลาขึ้นเป็นฮองเฮาทรงประกาศแต่งตั้งณพระตำหนักไท่เหอ ตั้งแต่ฮองเฮาสกุลฟู่ฉาสวรรคต จักรพรรดิเฉียนหลงก็เอาแต่เสียพระทัย ไม่มีใครจะมาบรรเทาทุกข์ให้คลายความโศกเศร้าได้ มีเพียงพระมเหสีหลิงเฟย ที่เคยถวายการรับใช้ฮองเฮาสกุลฟู่ฉาเท่านั้น ที่ช่วยเยียวยาจิตใจพระองค์ได้ ว่ากันว่าพระมเหสีมีบุคลิกคล้ายๆฟู่ฉาฮองเฮา และที่สำคัญพระนางเคยรับใช้ฮองเฮามาตลอด จึงรู้ดีว่าควรปรนนิบัติพระสวามีเช่นไร ในเวลานั้นถือได้ว่าพระมเหสีหลิงเฟย เป็นพระมเหสีที่จักรพรรดิเฉียนหลง ทรงโปรดปรานมากที่สุด ถึงแม้ว่าพระนางจะเป็นคนที่ไม่ได้มีหน้าตางดงาม แต่พระนางเป็นคนสงบเสงี่ยม เฉลียวฉลาด รู้จักเอาอกเอาใจ จักรพรรดิเฉียนหลง มักจะอยู่กับพระมเหสีหลิงเฟย ไม่ค่อยเสด็จไปหาพระมเหสี พระชายา หรือพระสนมคนอื่นๆ มีหลักฐานในกรอนจักรพรรดิเฉียนหลง เขียนถึงฮองเฮาพระองค์แรก ตอนเสด็จไปอุทิศส่วนกุศลที่สุสาน ความตอนหนึ่งว่า หยกเก่าของฮองเฮา บัดนี้กลายเป็นของคู่ใจ ประโยคหลังกลอนยังมีลายพระหัตถ์ เขียนว่าหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย ถูกอบรมเลี้ยงดูมา ดังนั้นให้ฝังศพไว้ในสุสานเดียวกัน จึงมีการสันนิษฐานว่า อาจจะหมายถึงนางกำนัลรับใช้ของฮองเฮาพระองค์แรกจากสกุลฟู่ฉา ที่บัดนี้ได้กลายเป็นคนโปรดของจักรพรรดิเฉียนหลง ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก พระมเหสีหลิงเฟย ประสูติพระธิดาองค์หญิงเจ็ด กู้หลุนเหอจิ้งกงจู ปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ประสูติพระโอรสองค์ชาย สิบสี่ ยงลู่ ปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ประสูติพระธิดาองค์หญิงเก้า เหอซั่วเหอเคอกงจูโอรสและธิดาของพระมเหสีหลิงเฟย ต่างก็เป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิเฉียนหลงทุกพระองค์ ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสี่ เดือนสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า พระมเหสีหลิงเฟย ก็ได้รับเลื่อนขั้นเป็นพระมเหสีเอกหลิงกุ้ยเฟย เพื่อตอบแทนที่พระมเหสี ประสูติโอรสธิดาถวายหลายองค์ การแต่งตั้งพระมเหสีในครั้งนี้ ทำให้สตรีวังหลังอีกหลายคน ได้เลื่อนขั้นตามไปด้วยสถานะของพระมเหสีสูงขึ้นมาก เพราะวังหลังในเวลานั้น ตำแหน่งสูงสุดคือฮองเฮา และคนที่มีตำแหน่งรองจากฮองเฮา ก็มีเพียงพระมเหสีเอกหลิงกุ้ยเฟยเท่านั้น ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ พระมเหสีประสูติพระโอรสอีกองค์ คือองค์ชาย สิบห้า หยงเหยียน ซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากจักรพรรดิเฉียนหลง สองปีถัดมา ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบเจ็ดตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ประสูติองค์ชาย สิบหก เมื่อมีคนชื่นชอบก็ย่อมมีคนชิงชัง นอกจากพระมเหสีจะเป็นที่รักใคร่โปรดปรานของจักรพรรดิเฉียนหลงแล้ว พระนางยังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าพระมเหสีและพระสนมชาวฮั่น ทำให้ฮองเฮาจากสกุลนาล่าที่มักจะเหยียดสายเลือดฮั่นยิ่งไม่ชอบพระมเหสีเอกหลิงกุ้ยเฟย และพานไม่ชอบพระมเหสีสายเลือดฮั่นคนอื่นๆไปด้วย ในปีเฉียนหลงที่สามสิบ เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ฮองเฮาสกุลนาล่าถูกปลดออกจากฐานันดร ตำแหน่งวังหลังจึงว่างลง ห้าเดือนหลังการปลดฮองเฮา ในปีเฉียนหลงที่สามสิบ เดือนหก จักรพรรดิเฉียนหลงก็ทรงแต่งตั้งพระมเหสีเอกหลิงกุ้ยเฟย ขึ้นเป็นพระอัครมเหสีหลิงหวงกุ้ยเฟย ซึ่งเป็นตำแหน่งรองจากฮองเฮาหนึ่งขั้น เมื่อไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งฮองเฮา พระนางจึงเป็นสตรีที่มีอำนาจสูงสุด ทำหน้าที่ปกครองวังหลัง ดูแลฝ่ายในทั้งหมด จักรพรรดิเฉียนหลง พระราชทานพระตำหนักฉู่ชิวกง ให้เป็นที่ประทับแทนพระตำหนักเหยียนสีกง ที่พระนางประทับมาตั้งแต่ยังเป็นพระชายาหลิงผิน ถัดมาอีกหนึ่งปี ในปีเฉียนหลงที่สามสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เป็นปีเดียวกับที่จี้ฮองเฮา ฮองเฮาสกุลอุลานาลาเสด็จสวรรคต พระนางหลิงหวงกุ้ยเฟย ก็ประสูติพระโอรสองค์สุดท้อง คือองค์ชายสิบเจ็ดยงหลิน หลังจากจี้ฮองเฮาสกุลอุลานาลาสวรรคต จักรพรรดิเฉียนหลง ก็ไม่แต่งตั้งสตรีคนใดขึ้นเป็นฮองเฮาอีก ตลอดจนสิ้นรัชสมัยของพระองค์ ในปีเฉียนหลงที่สี่สิบ เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า พระอัครมเหสีหลิงหวงกุ้ยเฟยก็สิ้นพระชนม์ ขณะพระชนษา สี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งเดือนหลังสิ้นพระชนม์ จักรพรรดิเฉียนหลงก็พระราชทานพระนามให้เป็นพระอัครมเหสีหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย ยี่สิบ ปีต่อมา ในปีเฉียนหลงที่หกสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จักรพรรดิเฉียนหลงสละราชสมบัติ โดยมีองค์ชายสิบห้ายงเหยียน พระโอรสที่ประสูติจากพระมเหสีหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิเจียชิ่ง ในเดือนสิบปีเดียวกัน จักรพรรดิเฉียนหลง ทรงสถาปนาย้อนหลังให้พระอัครมเหสีหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย พระมารดาในจักรพรรดิเจียชิ่ง ขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวอี้ฉุนฮองเฮา ต่อมาในภายหลัง จักรพรรดิเจียชิ่ง ประกาศเปลี่ยนสกุลของพระมารดาจากแซ่เว่ยของชาวฮั่น ให้เป็นสกุลเว่ยเจียแบบแมนจู แล้วโปรดให้ย้ายสกุลเว่ยเจีย จากกองธงฮั่น มาสังกัดกองธงแมนจู